สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่ 598 เผ่าพันธุ์หนูคลั่งพันทางนั้นส่วนใหญ่ก็ตกตายไปแล้วตั้งแต่เมื่อ 20,000 ปีก่อนเหมือนกันกับเผ่าพันธุ์สุนัขนิรยขนทองที่ยังหลงเหลือก็เพียงแต่ตระกูลย่อยเท่านั้น แม้จะเป็นแค่ตระกูลย่อยแต่พวกมันก็สามารถดำรงอยู่มาได้จนถึงทุกวันนี้ อย่างไรก็ตามเพื่อที่จะรักษาเผ่าพันธุ์เอาไว้พวกมันเลือกที่จะไม่เปิดเผยตัวตนเรียนรู้ที่จะปิดบังฐานันดรจากผู้อื่น เพราะในกาลก่อนนั้นพวกมันได้สร้างศัตรูไว้เยอะเกินไปหากมีผู้ใดล่วงรู้ว่ายังมีตระกูลเหยาะหลงเหลืออยู่ทั้งหมดได้กรูกันเข้ามาทำลายล้างพวกมันด้วยโทสะแน่ ทำให้หลังจากวันนั้นเป็นต้นมาหนูคลั่งพันทางก็ได้เลือกที่จะหลบเร้นและหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ของทวีปเมคาล่องไม่เผยตัวต่อผู้ใด บางทีสุนัขนิรยขนทองอาจจะเป็นศัตรูที่ฟ้ากำหนดมาของเผ่าพันธุ์หนูคลั่งพันทางจริงๆเพราะไม่เพียงพวกมันมีตระกูลย่อยเหลือรอดมาอีกฝ่ายก็มีตระกูลย่อยเหลือรอดมาเช่นกัน และทั้งสองเผ่าพันธุ์ก็ยังคงรบรากันอย่างเงียบๆมาตลอด หากแต่ตลอดระยะเวลา 20,000 ปีที่ผ่านพวกมันทำได้แค่เสมอและทัดเทียมกันเท่านั้นยากที่จะกำจัดอีกฝ่ายได้อย่างเด็ดขาด จนกระทั่งเมื่อ100 ปีที่แล้วยอดฝีมือด่านพลังราชันในเผ่าพันธุ์หนูคลั่งพันทางได้รับไข่มุกสวรรค์อันเต็มไปด้วยพลังธรรมชาติอันมหาศาลมาทำให้มันใช้ไข่มุกสวรรค์กระดับความล้ำธรรมชาติที่เข้าใจอยู่จนบังเกิดความก้าวหน้าไปหลายระดับ เช่นนั้นความสมดุลของตระกูลทั้งสองจึงถูกทำลายลงกองทัพหนูคลั่งพันทางที่นำมาโดยราชันยุทธยอดฝีมือผู้นั้นกวาดล้างเผ่าพันธุ์สุนัขนิรยขนทองจนเหี้ยนในค่ำคืนเดียว แน่นอนว่าเรื่องกวาดจนเหี้ยนทำลายจนพินาศสิ้นอะไรก็แค่เรื่องราวในสายตาของพวกมันเท่านั้น เพราะพวกมันไม่ได้รับทราบเลยว่าในค่ำคืนที่ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นั้นกลับมีสุนัขน้อยตัวหนึ่งได้รอดชีวิตมาได้ดั่งปาฏิหาริย์ ยิ่งไปกว่านั้นด้วยการพยายามฝึกหรืออย่างหนักลูกสุนัขตัวน้อยในวันนั้นกลับมีพลังฝีมือไม่ได้ด้อยไปกว่าอ๋องทั้งสองของเผ่าพันธุ์หนูคลั่งพันทางในปัจจุบันแม้แต่น้อย ตระกูลย่อยของหนูคลั่งพันทางที่ว่าก็ตั้งอยู่ในบึงทมิฬ สัตว์อสูรปีศาจจำพวกหนูนั้นแน่นอนว่าไม่ค่อยชอบแสงสว่างสักเท่าไหร่ พวกมันชมชอบซ่อนตัวในที่มือเพราะจะทำให้พวกมันรู้สึกปลอดภัยมากกว่า เจ้าเคยมาที่นี่งั้นหรือ ตอนนี้เองมีผู้บุกรุกกลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่งได้ล่วงล้ำอาณาเขตของหนูคลั่งพันทางเข้ามาอย่างเงียบงันทั้งกลุ่มติดตามชายชราในชุดคลุมสีทอง ผู้ที่กล่าวถามเมื่อครู่ก็เป็นชายหนุ่มชุดม่วงที่ตามหลังชายชราคลุมทองมาติดๆใช่แล้วขอรับ เมื่อถูกต้วนหลิงเทียนซักถามโฉดคลุมทองไม่กล้าละเลยรีบพยักหน้าตอบคำและดูเคารพ ผู้ที่บุกรุกบึงทมิฬล่วงเข้ามาในอาณาเขตของหนูคลั่งพันทางนั้นแน่นอนว่าเป็นต้วนหลิงเทียนกับคนอื่นๆด้วยความที่เห็นโฉดคลุมทองชำนาญทางประหนึ่งเดินอยู่ในสวนหลังบ้านตัวเองต้วนหลิงเทียนจึงอดถามไปด้วยความแปลกใจเสียไม่ได้ ทางนั้นเจ้านาย จากนั้นไม่นานโฉดคลุมทองก็เหินนำออกไปยังพื้นที่เปิดโล่งโดยที่ไม่ได้ซุ่มซ่อนอะไรดูคล้ายไม่สนใจเรื่องที่จะปกปิดตัวเองแม้แต่น้อย เจ้าแน่ใจหรือว่าทำแบบนี้แล้วจะไม่เป็นการแหวกหญ้าให้งูตื่น ต้วนหลิงเทียนกล่าวถามหน้านิ้วคิ้วขมวด เรื่องนั้นขอเจ้านายอย่าได้กังวลไป ขณะที่กล่าวตอบคำโฉดคลุมทองยังคงนำไป เจ้าเป็นผู้ใดกัน ทันใดนั้นพลันมีเสียงตะโกนหนึ่งดังขึ้นจากแนวป่าไกลๆ สิ้นคำกล่าวยังปรากฏจุดสีดำเล็กทยอยกันออกมาทั้งค่อยๆขยายใหญ่ขึ้นในสายตาต้วนหลิงเทียนและคนอื่นๆ อย่างไรก็ตามแม้มันจะใหญ่ขึ้นหากแต่ในสายตาต้วนหลิงเทียนกับคนที่เหลือก็รู้สึกคล้ายมันจะไม่ได้ใหญ่ขึ้นมากมายอะไร เพราะสิ่งที่ปรากฏตัวต่อหน้าต้วนหลิงเทียนกับพวกนั้นกลับเป็นสัตว์อสูรปีศาจประเภทหนู7ตัวและตัวของพวกมันก็แค่ใหญ่กว่าหนูธรรมดาทั่วไปเล็กน้อยเท่านั้นหากแต่ลูกตาของมันกลับมีสีแดงฉานเปล่งประกายโลหิตจางๆหนูคลั่งพันทาง มองปราดเดียวต้วนหลิงเทียนก็ระบุเผ่าพันธุ์หนูทั้ง7ได้พวกมันเหมือนกับหนูคลั่งพันทางในความทรงจำของจักรพรรดิกลับชาติมาเกิดไม่มีผิดเพี้ยน พวกตัวกระจ้อยเจ้าเดี๋ยวนี้กล้าสามหาวต่ออ๋องเช่นข้าแล้วงั้นหรือ ในขณะที่ต้วนหลิงเทียนเฟิ่งเทียนหวู่และฉงเฉวียนเริ่มขึงขังด้วยเตรียมพร้อมลงมือเสียงโฉดคลุมทองพลันดังขึ้นวาจาอย่างอหังการถึงที่สุด ปง ขณะเดียวกันทั่วร่างโฉดคลุมทองก็ปลดปล่อยคลื่นพลังไร้สภาพขุมหนึ่งออกไปเป็นวงซัดกระแทกหนูตัวกระจิตทั้งเจ็ดจนปลิดปลิว อย่างไรก็ตามโฉดคลุมทองไม่ได้ลงมือต่อเนื่องเพื่อสังหารอะไรเพียงยืนอยู่ที่เดิมนิ่งๆพร้อมควักป้ายแปลกตาขึ้นมาถือไว้ป้ายนั้นมีลายเส้นสีทองวาดเขียนไว้และดูเรียบง่ายไม่หรูหราอะไร หากมองให้ดีจะพบว่าลวดลายที่วาดขีดเอาไว้กลับเป็นรูปหนูคลั่งพันทาง จังหวะนี้ต้วนหลิงเทียนเองก็อดงุนงงไปเสียไม่ได้ ถวายบังคมท่านอ๋อง หนูตัวกระจ้อยทั้งเจ็ดที่ถูกคลื่นพลังซัดปลิวตอนแรกก็เตรียมจะส่งสัญญาณเรียกพวกพ้องลูกตาจับจ้องมองมาอย่างอาฆาตแต่ทว่าพ่อพวกมันเห็นป้ายที่โฉดคลุมทองชูอยู่เท่านั้นละสองตาเล็กๆถึงกับเบิกโพลงออกมา ตอนนี้ร่างพวกมันยังสั่นริกกันทั่วหน้าพยายามหดตัวลีบเล็กหมอบกลางอากาศอย่างเรียบๆร้อยๆลูกตาแดงฉานทั้งเจ็ดคู่เต็มไปด้วยความตื่นตระหนก ขอท่านอ๋องสามโปรดเมตตาด้วย พวกเรามิทราบจริงๆว่าเป็นท่าน หนึ่งในหนูเร่งกล่าวออกเสียงสั่น ขอท่านอ๋องสามได้โปรดเมตตาละเว้นพวกเราด้วย น้ำเสียงอ้อนวอนเต็มไปด้วยความหวาดกลัวยังดังขึ้นอย่างพร้อมเพรียง ไสหัวไปเสีย โฉดคลุมทองแค่นคำเสียงเย็นก่อนที่จะยกมือขึ้นสะบัดเบาๆ ปรากฏมวลพลังไร้สภาพขุมหนึ่งพุ่งกวาดออกไปซัดร่างหนูทั้งเจ็ดที่ไม่แม้แต่จะตัดผ่านด่านพลังผันแปรธรรมชาติจนปลิวกระเด็นกระดอนหายลับตาไป หนูทั้งเจ็ดที่ถูกซัดปลิวไม่เพียงไม่โมโหยังอดโล่งใจไม่น้อยที่สามารถเก็บกู้ชีวิตน้อยๆนี้ไว้ได้ พริบตาบริเวณบึงทมิฬส่วนนี้ก็หวนคืนสู่ความสงบ เชิญทางนี้เจ้านาย หลังจากที่โฉดคลุมทองชักท่าทีขึงขังดูร้ายจนไล่ตะเพิดหนูคลั่งพันทางทั้งเจ็ดไปแล้วมันก็หันมามองต้วนหลิงเทียนด้วยท่าทีสุภาพนอบน้อมกล่าวชักชวนให้ออกเดินทาง หากทว่าต้วนหลิงเทียนกลับไม่ขยับตัวไปไหนแต่อย่างไร โฉดคลุมทองนี่มันเรื่องอะไรกันแน่ ทำไมพวกมันเรียกเจ้าว่าอ๋องสาม ต้วนหลิงเทียนกล่าวถามด้วยความสงสัย กระทั่งตอนนี้เขายังอดประหลาดใจเสียไม่ได้เพราะมันพิสดารเหลือเกิน ในเมื่อโฉดคลุมทองเป็นสุนัขนิรยคงแล้วไม่ใช่ว่ามันสมควรมีความแค้นกับหนูคลั่งพันทางเข้าไส้หรือไร แล้วเช่นนั้นไฉนหนูคลั่งพันทางทั้งเจ็ดถึงได้เรียบร้อยแล้วท่าทางเคารพยกย่องมันนักกระทั่งเรียกหาว่าอ๋องสามทันทีที่เห็นป้ายในมือโฉดคลุมทอง ต้วนหลิงเทียนกำลังงงกับเรื่องดังกล่าว อันที่จริงไม่ใช่แค่ต้วนหลิงเทียนคนเดียวที่สงสัยเฟิ่งเทียนหวูกับฉงเฉวียนก็ดูงุนงงไปไม่ต่าง โดยเฉพาะฉงเฉวียนสีหน้าของมันเปลี่ยนไปความตกใจทาทับบนใบหน้าให้เห็นชัด ฉากที่หนูคลั่งพันทางเจ็ดตัวหมอบกราบโฉดคลุมทองทำให้มันตื่นตระหนกไม่น้อยมันไม่รู้ว่านี่คือเรื่องอะไรกันแน่ นายน้อยมิใช่ท่านกล่าวว่าสุนัขนิรยขนทองกับหนูคลั่งพันทางไม่ถูกกันหรือ ฉงเฉวียนงุนงงจริงๆเจ้านายในสายตาของหนูคลั่งพันทางเผ่าพันธุ์สุนัขนิรยขนทองได้กลับกลายเป็นประวัติศาสตร์ สิ้นสูญไปจากแดนดินแล้ว เมื่อเห็นสีหน้ามองถามของต้วนหลิงเทียนโฉดคลุมทองก็กล่าวคำอธิบายทันที เจ้าหมายความว่าพวกมันไม่รู้ตัวตนที่แท้จริงของเจ้า ต้วนหลิงเทียนไม่ใช่ตัวโง่งมเพียงฟังคำนี้เขาก็รับทราบเรื่องราวบางประการทันที เจ้านายมากปัญญายิ่ง โฉดคลุมทองพยักหน้าทั้งกล่าวคำประจบต้วนหลิงเทียน นั่นก็เรื่องหนึ่งว่ามาทำไมหนูคลั่งพันทางเจ็ดตัวนั่นถึงคุกเข่าเรียกหาเจ้าว่าอ๋องสามหรือทั้งหมดเป็นเพราะป้ายที่เจ้าถืออยู่นั่น ต้วนหลิงเทียนเหลือบมองป้ายประหลาดในมือโฉดคลุมทองอย่าได้บอกข้าว่าเจ้าขโมยป้ายนั่นมาจากหนูคลั่งพันทางสายเลือดจักรพรรดิ ในบรรดาหนูคลั่งพันทางนั้นสายเลือดที่ได้รับความนับถือมากที่สุดคือสายเลือดจักรพรรดิ รองลงมาก็เป็นสายเลือดราชวงศ์ สายเลือดราชวงศ์ก็นับว่ามีความใกล้ชิดกับสายเลือดจักรพรรดิไม่น้อยเพราะสายเลือดราชวงศ์เป็นลูกหลานที่เกิดจากสายเลือดจักรพรรดิครองคู่กับผู้ที่ไม่ใช่สายเลือดจักรพรรดิและยังถือว่าเป็นสายเลือดที่ค่อนข้างสูงสักไม่น้อย สายเลือดราชวงศ์บางตัวก็อาจเป็นพี่น้องกับหนูสายเลือดจักรพรรดิได้เช่นกันเพราะพวกมันอาจถือกำเนิดจากพ่อหรือแม่ตัวเดียวกัน ด้วยเหตุนี้จึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรที่จะมีหนูคลั่งพันทางเรียกหาใครว่าเป็นอ๋องสาม อะไร ไม่ใช่เจ้านาย โฉดคลุมทองส่ายหัวไปมาก่อนที่จะหยิบป้ายในมือมาชมดูเจ้านายป้ายนี่เป็นของข้าเองกล่าวให้ชัดคือมันถูกมอบให้จากผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสองของหนูคลั่งพันทางด้วยตัวเอง มีเรื่องแบบนี้ด้วย ต้องบอกเลยว่าคำตอบของโฉดคลุมทองทำให้ต้วนหลิงเทียนประหลาดใจไม่น้อยเฟิ่งเทียนหวูกับฉงเฉวียนเองก็ตะลึงไปเช่นกัน แล้วพวกมันไม่ใช่ศัตรูเจ้าหรือไงไฉนถึงมอบป้านี้ให้เจ้าได้ล่ะ แม้ต้วนหลิงเทียนจะพอคาดเดาเรื่องราวได้แล้วแต่ฉงเฉวียนยังไม่มันจึงกล่าวถามออกมาด้วยความงุนงง ข้ารู้ว่าพวกมันเป็นศัตรูของข้า แต่มิใช่ว่าพวกมันจะรู้ว่าข้าเป็นศัตรูของพวกมัน ในลูกตาโฉดคลุมทองพระเผยประกำหอมออกมาค่อยเล่าเรื่องราวให้ต้วนหลิงเทียนและทั้งหมดเข้าใจกระจ่างก่อนหน้าที่ตัวข้าจะแทรกซึมเข้าไปในเผ่าพันธุ์หนูคลั่งพันทาง ข้าได้ช่วยพวกมันหลายอย่างและด้วยพลังฝีมือที่ข้าเผยออกมาไม่ได้ด้อยไปกว่าอ๋องทั้งสองที่เป็นเจ้าปกครองข้าจึงได้รับการต้อนรับมิใช่น้อย ตอนนั้นกล่าวไปยังหน้าขันนัก พวกมันกลับโน้มน้าวให้ข้ากลับไหว้ฟ้าดินเป็นพี่น้องร่วมสาบาน และด้วยพลังฝีมือของพวกมันทั้งสองที่เหนือกว่าข้ายามคุ้มคลั่ง ทำให้ข้ากลายเป็นน้องสามของพวกมัน ส่วนทั้งคู่ที่มีพลังฝีมือเท่ากันนั้นข้าจำต้องเรียกหาพวกมันว่าพี่ใหญ่ทั้งคู่ จนกว่าที่พี่ใหญ่หนึ่งในนั้นจะขึ้นรับตำแหน่งผู้นำเผ่าพันธุ์อีกคนถึงจะกลายเป็นพี่รอง เมื่อกล่าวถึงเรื่องนี้มุมปากของโฉดคลุมทองยังเผยความดูแคลนไม่น้อย เจ้าเป็นพี่น้องร่วมสาบานกับพวกมัน ชงเฉวียนเผยท่าทางประหลาดใจไม่น้อย มิผิดแต่นั่นก็แค่ในนามเท่านั้น และเหตุผลที่พวกมันทำดีกับข้าแต่แรกที่แท้เพราะพวกมันคิดไว้วานให้ข้ากระทำเรื่องราวบางสิ่งตอนแรกพวกมันกล่าวกับข้าว่ามิได้มีอันตรายมาก แต่สุดท้ายข้ากลับเกือบต้องตกตายเพราะเรื่องนั้น กล่าวถึงจุดนี้ทีท่าโฉดคลุมทองเผยให้เห็นโทสะและความคับแค้นอาฆาตล้นปรีต้องกล่าวเลยว่าบันทึกเรื่องราวมิมีใดผิดแม้แต่ครึ่งเห็นหนูข้ามถนนผู้คนร่ำร้องให้รุมตีหนูคลั่งพันทางทุกตัวล้วนเป็นตัวสารเลวพร้อมหักหลักผู้อื่นได้ทุกเวลา หลังจากเสร็จเรื่องคราวนั้นพวกมันยังหน้าด้านคิดไว้วานข้าอีก หากแต่ด้วยเหตุผลที่ข้าคิดแค่มาหาข้อมูลอะไรแต่แรกข้าจึงมิคิดเสี่ยงตายอะไรให้พวกมันอีกแล้ว ข้าจึงเลือกที่จะจากมา กล่าวถึงตอนนี้โฉดคลุมทองก็มองป้ายในมืออีกครั้งป้ายนี้เป็นข้าได้รับมาหลังจากที่ข้าเกือบตายเพราะช่วยพวกมันวันนั้นกล่าวไปก็นับว่ามีประโยชน์มิใช่น้อย เพราะทำให้ข้ามีฐานะที่ได้กว่าพวกผู้นำทั้งสองนั่นเท่านั้นในเผ่าพันธุ์หนูคลั่งพันทาง หลังจากที่ฟังโฉดคลุมทองเล่าเรื่องราวแล้วต้วนหลิงเทียนกับทั้งหมดก็ได้รับทราบความเป็นมาของเรื่องราวทั้งหมด เช่นนั้นกล่าวได้ว่าด้วยมีป้ายในมือเจ้าป้ายนี้ พวกเราย่อมพบเจอชนชั้นผู้นำทั้งสองนั่นที่เจ้าว่าได้มิยากสินะ ลูกตาฉงเฉวียนทอแสงสว่างวาบขึ้นมาทันใด ถูกแล้ว โฉดคลุมทองพยักหน้ารับลูกตาเริ่มสาดแสงเย็นชาพวกมันคงยินดีและมีความสุขกันไม่น้อยเมื่อรับทราบว่าข้ากลับมา เพราะในสายตาของพวกมัน ข้าก็เป็นแค่ยอดฝีมือที่สามารถจัดการเรื่องราวภายนอกอะไรหลายๆอย่างที่พวกมันไม่อาจกระทำให้พวกมันได้เท่านั้น ในขณะที่กล่าวคำน้ำเสียงโฉดคลุมทองยังอัดแน่นไปด้วยเจตนาฆ่าฟัน ดูถ้าเรื่องที่โฉดคลุมทองเกือบตายครั้งสุดท้ายนั่นจะหนักหนาไม่ใช่น้อยไม่งั้นมันคงไม่เกรี้ยวกราดเดือดดาลขนาดนี้ ต้วนหลิงเทียนลอบกล่าวในใจ อย่างไรก็ตามเขารู้สึกยินดีไม่น้อยเพราะนั่นหมายความว่าเขากำลังจะได้พบกับหนูคลั่งพันทางสายเลือดจักรพรรดิทั้งสองนั่นเร็วๆนี้ และนั่นก็ยังหมายความว่าเขาสามารถสะสางปัญหาเรื่องราวที่นี่ได้ในเวลาอันสั้นพอได้ไข่มุกสวรรค์มาแล้วเขาจะได้รีบมุ่งหน้าไปนิกายหยินหยางทันที ไปต่อเถอะ สิ้นคำต้วนหลิงเทียนโฉดคลุมทองก็นำทางทั้งหมดมุ่งหน้าเข้าสู่จุดศูนย์กลางของบึงทมิฬ นั่นเป็นที่อยู่อาศัยของหนูคลั่งพันทางสายเลือดจักรพรรดิและราชวงศ์ หนูคลั่งพันทางสายเลือดจักรพรรดิและราชวงศ์นั้นแน่นอนว่าย่อมแปลงกายเป็นมนุษย์ได้เช่นนั้นที่อยู่อาศัยของพวกมันจึงเป็นบ้านไม้ถึงแม้ว่ารูปทรงจะแลดูเรียบง่ายหากแต่มีความงดงามไม่น้อย ท่านอ๋องสาม ท่านอ๋องสาม ระหว่างทางเหล่าหนูคลั่งพันทางที่แลเห็นป้ายบอกฐานะของโฉดคลุมทองก็เร่งเข้ามาคารวะทักทายมัน ต้วนหลิงเทียนกับพวกทั้งสามก็เดินตามมันไม่ห่าง เมื่อมาถึงใจกลางบึงทมิฬลูกตาต้วนหลิงเทียนพลันส่องสว่างขึ้นเพราะอาคารไม้เบื้องหน้านั้นช่างสวยงามเหลือเกินต่างกับก่อนหน้าเป็นคนละโลก อาฮ่าข้าก็นึกว่าผู้ใดมา ข้างนอกถึงได้เอะอะโวยวายกันใหญ่ที่แท้ ท่านอ๋องสามของพวกเรากลับมาแล้วนี่เอง ครู่ต่อมาปรากฏน้ำเสียงเย้ยหยันค่อนแคะดังขึ้น ผู้กล่าวคำกลับเป็นชายวัยกลางคนผู้หนึ่งที่กำลังเดินออกมาจากอาคารไม้งดงามดังกล่าวสายตาที่มองไปยังโฉดคลุมทองของมันฉายแววรังเกียจเดียดฉันไม่น้อย ผันแปรธรรมชาติขั้นที่8ตอนแรกต้วนหลิงเทียนก็หลงคิดว่าผู้ที่หาญกล้ากล่าวเยาะเย้ยโฉดคลุมทองจะต้องเป็นยอดฝีมืออะไร แต่ที่แท้มันกลับเป็นแค่จอมยุทธผันแปรธรรมชาติขั้นที่8เท่านั้น หนูคลั่งพันทางสายเลือดราชวงศ์งั้นเหรอ ต้วนหลิงเทียนกล่าวถามโฉดคลุมทอง ใช่แล้วเจ้านาย โฉดคลุมทองพยักหน้ารับคำมันหยุดมองชายวัยกลางคนเบื้องหน้าด้วยสายตาเย็นฉ่ำภายในเผ่าพันธุ์หนูคลั่งพันทาง มันเป็นตัวบัดซบที่ข้ารังเกียจมากที่สุดรองจากหนูอุบาทสองตัวนั่น หนูอุบาทสองตัวที่ว่าแน่นอนต้วนหลิงเทียนย่อมรู้ว่าเป็นใคร ไม่ใช่ใครที่ไหนนอกจากหนูคลั่งพันทางสายเลือดจักรพรรดิทั้งสองที่เกือบส่งโฉดคลุมทองไปโลกหน้า ฮ่าฮ่าโฉดคลุมทองไม่คิดเลยว่าเจ้ากล้าพาคนนอกเข้ามา นี่นับเป็นเรื่องร้ายแรงนักข้าละอยากรู้จริงๆว่าหากท่านอ๋องทั้งสองรู้เรื่องนี้พวกท่านจักจัดการเจ้าอย่างไร ชายวัยกลางคนหัวเราะเยาะวาจายังเต็มไปด้วยน้ำเสียงเย้ยหยัน ออก หากแต่ไม่นานเสียงหัวเราะของมันก็จำต้องหยุดลงกระทันหัน เพราะกลางลำคอของมันปรากฏหลุมโลหิตหลุมหนึ่งหลุมโลหิตดังกล่าวและดูน่ากลัวนักเลือดฉีดพุ่งปรีดๆออกมาราวตาน้ำพุสุดท้ายร่างมันก็หงายหลังล้มไปแน่นิ่งบนพื้นไร้ชีวิตสืบไป ถ้าเจ้าเกลียดมันนัก ข้าจะหุบปากมันไปตลอดกาล ต้วนหลิงเทียนกล่าวออกเสียงเรียบค่อยละแขนขวากลับมา ลูกตาโฉดคลุมทองถึงกับหดเล็กลงทันใด เมื่อครู่มันเพียงได้ยินเสียงหอนของกระบี่ดังขึ้นมาวูบหนึ่งเท่านั้นมันไม่อาจจับการเคลื่อนไหวของเจ้านายหนุ่มผู้นี้ได้เลยพริบตาหนูคลั่งพันทางสารเลือดราชวงศ์ที่มันรังเกียจก็ตกตายไปเช่นนั้น พลังฝีมือของเจ้านายกล้าแข็งขึ้นอีกแล้วงั้นหรือ ทันใดนั้นลูกตาโฉดคลุมทองก็เบิกกว้าง จากนั้นมุมปากของมันก็เผยรอยยิ้มแสยอันชั่วร้ายแฝงอำมหิตร่างมันโจนทะยานออกไปปานสายลมมือยกขึ้นปรากฏดาบสามชือผุดจากความว่างเข้ามือไม่ใช่ดาบอะไรนอกเสียจากดาบวิญญาณระดับหนึ่งของมัน ฟับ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  มือตวัดดาบว่องไวปานมังกรท่องวารี รังสีดาบพวยพุ่งพุ่งออกไปเป็นสายทำลายอาคารไม้เบื้องหน้าให้พังทลายล้มลงทันที เมื่ออาคารไม้พังทลายลงกระทันหันย่อมปรากฏแอ่งโลหิตแดงฉานขึ้นมาหลายแอ่ง พวกนั้นเป็นหนูคลั่งพันทางสายเลือดราชวงศ์ที่ยังไม่เติบโต โฉดคลุมทอง เจ้าบ้าไปแล้วหรือไร แน่นอนว่ายังมีหนูคลั่งพันทางหลายตัวที่มีด่านพลังฝึกปรือค่อนข้างดี ทำให้รอดพ้นภัยพิบัตินี้มาได้และเมื่อพวกมันคืนสติก็เร่งรถออกจากซากปรักหักพังมองไปยังผู้ที่ลงมือพังที่อยู่ทันที ผู้ที่ลงมือนั้นเป็นคนที่คุ้นเคยสำหรับพวกมันนัก โฉดคลุมทอง เป็นน้องร่วมสาบานของอ๋องทั้งสองอ๋องสามโฉดคลุมทอง ภายในเผ่าพันธุ์หนูคลั่งพันทางนอกจากหนูคลั่งพันทางที่มีสายเลือดต่ำต้อยแล้วไม่มีผู้ใดในบรรดาหนูคลั่งพันทางสายเลือดราชวงศ์ยอมรับคนเบื้องหน้า พอได้เห็นอีกฝ่ายกล้าลงมืออุกอาจเช่นนี้พวกมันก็คิดว่าคนผู้นี้เสียสติไปแล้ว นี่มันไม่กลัวว่าจะทำให้ท่านอ๋องทั้งสองมีน้ำโหลยหรือ ต้องรู้ด้วยว่าหลักฐานของเผ่าพันธุ์หนูคลั่งพันทางนั้นคือสายเลือดราชวงศ์ มีเพียงการผสมกันระหว่างสายเลือดราชวงศ์กับราชวงศ์หรือสายเลือดจักรพรรดิผสมกับสายเลือดอื่นเท่านั้นถึงจะให้กำเนิดสายเลือดราชวงศ์ได้ ตายเสีย อย่างไรก็ตามคำตอบสำหรับหนูคลั่งพันทางสายเลือดราชวงศ์ที่ตั้งคำถามเมื่อครู่กลับเป็นดาบที่ว่องไวปานฟ้าผ่า เสียงดาบที่ดังแหวกอากาศสั้นๆกลับดังกึกก้องในหูเหมือนเสียงย้ำเตือนความทรงจำทุกครั้งที่เสียงดังย่อมมีหนูคลั่งพันทางสายเลือดราชวงศ์ตายตก ปง หนูคลั่งพันทางสายเลือดราชวงศ์หลายตัวฮึดสู้ปะทุความสามารถคุ้มคลั่งออกมาแต่ก็ไร้ผลพวกมันไม่อาจรอดพ้นคมดาบสังหารไปได้ นี่น่าเหรอคุ้มคลั่ง ถึงแม้จะรับทราบความสามารถแต่กำเนิดคุ้มคลั่งของหนูคลั่งพันทางมาจากความทรงจำของจักรพรรดิกลับชาติมาเกิดแล้วแต่ต้วนหลิงเทียนก็อดไม่ได้ที่จะแปลกใจเล็กน้อยเมื่อได้เห็นของจริง เมื่อหนูคลั่งพันทางเหล่านี้ใช้ความสามารถคุ้มคลั่งนอกจากม่านพลังงานกำเนิดที่ผสานกับแนวคิดแล้วยังมีม่านพลังสีแดงฉานอีกชั้นฉาบคลุมไว้ทั่วกาย และหลังจากที่เข้าสู่สภาวะคุ้มคลั่งพลังของพวกมันก็เพิ่มพูนขึ้นอย่างมาก อย่างไรก็ตามด้วยฐานพลังที่อ่อนด้อยของพวกมัน แม้จะคุ้มคลั่งแล้วก็ได้พลังเพิ่มขึ้นไม่กี่ร้อยมังกรโบราณเท่านั้น พลังอำนาจที่เพิ่มขึ้นมารวมแล้วก็ไม่นับเป็นอะไรในสายตาโฉดคลุมทอง ไม่นานโลหิตหนูคลั่งพันทางก็ชโลมย้อมปฐพีปานสายทาน โฉดคลุมทองเจ้าช่างกล้านัก โฉดคลุมทองเจ้าเบื่อชีวิตแล้วหรือไร เมื่อกลิ่นโลหิตของหนูคลั่งพันทางข่าวคลุ้งฟุ้งไปทั่วฟ้านำพาให้หนูคลั่งพันทางทั้งหมดตื่นตระหนก ในที่สุดยอดฝีมือที่แท้จริงพลันปรากฏ สองร่างซูบผอมและดูชราแล้วปรากฏตัวออกมาพร้อมๆกัน ลูกตาทั้งคู่ของพวกมันล้วนแดงฉานทั่วกายปลดปล่อยกลิ่นอายพลังหน้าขนลุกกลิ่นอายพลังดังกล่าวยังเปี่ยมล้นไปด้วยจิตสังหารอำมหิตอันเข้มข้น ชายชราทั้งสองหนึ่งมาในชุดคลุมสีดำส่วนอีกหนึ่งมาในชุดคลุมสีเทาลูกตาของพวกมันก็มองเขม็งไปยังโฉดคลุมทองทันทีที่ปรากฏออกมา ฟุบซอกแซกซอกแซก ตอนนี้เองหนูคลั่งพันทางมากมายก็กรูกันมาชมดูเรื่องราวบริเวณใจกลางบึงทมิฬพวกมันถึงกับนิ่งค้างตะลึงงันเมื่อได้เห็นซากศพของพี่น้องสายเลือดราชวงศ์กองกันเกลื่อนกลาดบนพื้น ฝีมือใคร ไม่นานพวกมันก็ได้คำตอบ นั่นอ๋องสามทำบ้าอันใด สวรรค์ไฉนอ๋องสามถึงได้ทำเช่นนี้อยู่ดีๆจากฆ่าฟันหนูคลั่งพันทางเราทำอะไร หรืออ๋องสามเบื่อชีวิตแล้ว แม้หนูคลั่งพันทางรอบๆจะเดือดดาลกับแค้นไม่น้อยแต่ก็ไม่มีหนูตัวใดหาญกล้าลงไม้ลงมือ เพราะอ๋องสามนั้นพลังฝีมืออยู่ในระดับเดียวกันกับอ๋องทั้งสองของพวกมันไม่ใช่อะไรที่พวกมันจะทัดเทียมได้ เพราะพวกมันแม้แต่ขอบเขตผันแปรธรรมชาติก็ยังไม่บรรลุถึงแปลงร่างเป็นมนุษย์ไม่ได้ด้วยซ้ำฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าเฒ่าทั้งสองในที่สุดพวกเจ้าก็ปรากฏตัวเสียที เมื่อเห็นชายชราชุดคลุมสีดำและสีเทาโฉดคลุมทองพลันระเบิดเสียงหัวเราะออกมาในเสียงหัวเราะยังเต็มไปด้วยความผาสุกยินดีและตื่นเต้น โฉดคลุมทองไฉนเจ้าถึงได้ทำเช่นนี้ ชายชราชุดคลุมเทากล่าวถามด้วยน้ำเสียงเยียบเย็นแววตาดุร้ายท่าทางกำลังระงับความอาฆาตสุดตัว ไฉนถึงทำถามได้ดี สิ้นคำถามของชายชราชุดเทาไม่ทันไรโฉดคลุมทองพลันหยุดหัวเราะลงก่อนที่ทั่วร่างจะปรากฏไอพลังแกร่งกล้าสีทองเรืองเรืองเริ่มสาดส่องออกมาทั้งหลายรอบๆอดไม่ได้ที่จะหลับตาบ้างก็ยกมือมาป้อง เมื่อทั้งหมดลืมตาแลเห็นภาพเรื่องราวอีกครั้ง ร่างก็สั่นสะท้านขึ้นมาอย่างไม่รู้ตัวลูกตาแดงฉานเย็นลงทันใด พวกมันเห็นอะไรอยู่กัน เบื้องหน้าพวกมันปรากฏสุนัขสีทองตัวใหญ่เบิ่มบนศีรษะมีเขาสีดำสนิท สุนัขตัวใหญ่เบิ่มนี้หาใช่อะไรที่แปลกตาพวกมันไม่ ที่แท้เจ้าเป็นสุนัขนิระยะขนทองเช่นนั้นทั้งสามคนที่อยู่ด้านหลังเจ้าใช่ผู้ช่วยเหลือที่เจ้าพามาหมายล้างแค้นให้เผ่าพันธุ์สุนัขนิระยะขนทองสวะของเจ้าหรือไม่ ชายชราชุดดำกล่าวถามเสียงเย็น เจ้าคิดว่าอาศัยคนไม่กี่คนจักทำอันใดพวอ ชายชราชุดเทากล่าวเย้ยออกมาหากแต่วาจาไม่ทันจบคำก็ขาดห้วงไปเสียก่อน แน่นอนว่าไม่ใช่เพราะมีใครกล่าวแทรกขึ้นมาแต่อย่างใด เป็นมันที่หยุดปากของมันไปเอง เพราะไม่ทราบตั้งแต่เมื่อใดเบื้องหน้าชายชราชุดเทากลับมีร่างเยาววันในชุดม่วงผุดโผล่ขึ้นมาปานภูตผี ชายหนุ่มชุดม่วงที่ว่าลอยล่องเบื้องหน้าชายชราชุดเทาด้วยท่าทางเฉยเมยหากแต่กระบี่สามชือในมือกลับเสือกแทงทะลวงคอหอยชายชราคลุมเทาอยู่ วูม กระบี่สามชือกู่ร้องสั่นไหววูบหนึ่งค่อยตวัดออกศีรษะชายชราคลุมเทาพลันปลิดปลิวม้วนกลิ้งในอากาศค่อยร่วงตกพื้นราวเศษขยะ ฟุบ แทบจะพร้อมกันกับที่เสียงของชายชราคลุมเทาหยุดลงร่างชายชราชุดคลุมสีดำที่อยู่ข้างๆพลันจนทะยานเว้นระยะห่างออกไปทันทีปานอัศนีทมิฬ เจ้าเป็นผู้ใดกัน ยามมองร่างชุดม่วงเบื้องหน้าสีหน้าชายชราคลุมดำกลับซีดลงอย่างเห็นได้ชัดในลูกตาแดงฉานฉายแววพรั่นกลัวในส่วนลึกของแววตา ถึงแม้ว่าเมื่อครู่จะเป็นอีกฝ่ายลอบโจมตี หากแต่ความจริงที่อีกฝ่ายสามารถบรรลุถึงข้างกายพวกมันได้ในพริบตากระทั่งลงมืออำมหิตสังหารพวกมันอันเป็นหนูคลั่งพันทางสายเลือดจักรพรรดิได้ง่ายๆน่ากลัวว่าพลังฝีมืออีกฝ่ายจะกล้าแข็งสูงส่งกว่าพวกมัน หรืออย่างน้อยๆก็แข็งแกร่งกว่าพวกมันยามไม่ได้เข้าสู่สภาวะคุ้มคลั่ง สู้มมม ชายชราชุดคลุมดำไร้ลังเลอันใดมันปะทุพลังทั้งหมดเพลิงสีขาวราวน้ำนมพวยพุ่งขึ้นมาก่อนอื่นใดความลึกล้ำค่อยปะทุออกมาตามติดดั่งเงา นอกจากนั้นวงนอกสุดยังปรากฏม่านพลังสีแดงฉานฉาบทับไว้อีกชั้นทำให้ร่างกายของมันคล้ายจะใหญ่โตขึ้นส่วนหนึ่ง เป็นคุ้มคลั่งความสามารถแต่กำเนิดของเผ่าพันธุ์หนูคลั่งพันทาง ในมือยังปรากฏดาบใบแคบเล่มหนึ่งห่อหุ้มไว้ด้วยแสงพลังเรืองรอง พลังงานต้นกำเนิดทั้งความลึกล้ำถูกอัดแน่นไว้ในนั้น วุ้มมม ทันใดนั้นเหนือขึ้นไปยังความว่างกลางหาวปฐมพลังฟ้าดินหมุนวนดั่งพายุเริ่มดูดรั้งไอพลังรอบๆมาควบรวม และในที่สุดปรากฏการสำแดงพลังท่ามกลางสวรรค์และโลกก็ปรากฏเงาร่างมังกรดำอันน่าพรั่นพรึงประหนึ่งมีชีวิตสำแดงขึ้นกลางหาวนำพาให้บึงทมิฬที่มืดอยู่แล้วคล้ายจะมืดลงหลายส่วน พลังความแข็งแกร่งสามมังกรดำเป็นไปได้อย่างไรกัน เมื่อเห็นเงาร่างมังกรดำสามตัวปรากฏเหนือหัวชายชราคลุมดำสีหน้าโฉดคลุมทองกลับกลายเป็นซีเซียวราวเลือดเหือดหายความตกตะลึงพรึงเพริดราวกับจะขีดเขียนไว้ทั่วใบหน้า